สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ คือตอนนี้มันหลากหลายอารมณ์ปวนเปอยู่ในสมองของแฟรงกี้นะฮะ หัวร้อนก็หัวร้อน แต่ต้องสงบสติอารมณ์เพื่อที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้น้องฟังนะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิป 2 วันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เป็นไงครับ คุณไวเวิร์นยืนเท่ปะโอ้โคตรเท่อะดูดิ <laughs> เขาตายแล้วน้อง ตายอย่างน่าอนาถโอ้ยเอาล่ะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังนะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นเลย ที่พี่ไม่ได้ลงคลิป 2 วัน ซึ่งความจริงแล้ว พี่เป็นคนขยันนะ พี่ทำคลิปตุนไว้แล้ว ตุนไว้ 2 คลิปนะครับ แต่ว่าที่ 2 คลิปนั้นไม่ได้ลง เพราะว่าภาพมันแตกฮะ คือมันลงได้เหมือนที่เคยเป็น EP 3 EP 4 มาเนี่ย ภาพมันออกจะดูแตกๆหน่อยๆใช่ไหมพี่ก็ไปหาเหตุผลไว้สุดท้ายแล้วรู้ว่าพี่ใช้การประมวลผลภาพโดย CPU ไง พี่คิดว่า CPU พี่มันแรงกว่าการ์ดจอที่ไหนได้การ์ดจอแรงกว่าเพราะพี่ลองเปลี่ยนดูแล้วเนี่ยตอนนี้ใช้การ์ดจอประมวลผลภาพนะครับในการอัดหน้าจอเนี่ยมันก็เลยไม่มีภาพแตกให้เห็นนะครับก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้น2อันนั้นอะ ไม่ลงดีกว่าแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำอะไรบ้างนะฮะมีอยู่คลิปหนึ่งที่พี่จับสไปโนจริงๆแล้วพี่จับมา2ตัวเป็นตัว Prime 1ตัวแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับพี่จับตัว Prime ก่อนสุดท้ายนะครับ Prime สไปโนก็ไปตายเพราะว่าโดนบอสมานิคอตบนะครับเผอิญว่าไปเจอแล้วมันก็แบบไม่เห็นตัวมันมาตอนไหนไม่รู้แล้วก็ตายทันทีเลยนะครับจะจำได้ว่าเวล 1,200 อ่ะโคตรโหดอ่ะ บอกก่อนว่าพี่ไปปรับ damage ขึ้นอีกนะครับเดิมทีคุณยีราฟพี่ตีเข้าที่5.9 ล้านนะครับตอนนี้จะตีเข้าประมาณ11 ล้านเอ้ยลืมเก็บของก่อน เนี่ยพี่เพิ่งตายไปนะครับเมื่อกี้เลยแล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะครับพี่ก็จะจับเป็นนี่ตัวนี้นะฮะโอวิสนะครับคุณแกะตัวนี้แรงจริงว่ะแรงจริงอะไรจริงแน่นอนนะฮะกัดเข้า2 ล้านนะครับผมอุ้ยเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วโอ้ยศพไปเลยว่าจะไว้ดูเป็นต่างหน้าซะหน่อย เอาอ่านคืนมาก่อน นั่นแหละฮะอีกคลิปหนึ่งก็จับแกะคลิปหนึ่งจับสไปโนนะครับก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้นจากนั้นพี่ก็รู้สึกว่าบ้านมันแคบไปแล้วอยากจะย้ายบ้านนะครับก็เลยลง mod ใหม่มาหนึ่ง mod ชื่อ mod ว่า Big Wall ซึ่งจะเป็น mod ที่ใช้สร้างกำแพงตัวเนี้ย เนี่ยล้อมรอบอย่างกว้างเลยเห็นปะอีก mod หนึ่งก็จะเป็น mod Eco in Wonderland นี่ พวกเห็ดพวกต้นไม้พวกนี้นะครับ มันจะเรืองแสงด้วยในเวลากลางคืนนะครับเป็น mod เดียวกับที่พี่ใช้เมื่อตอนเล่น Primal Fear นั่นแหละ โอเคนะครับก็เป็นประมาณนี้นี่คือบ้านใหม่นะครับคิดว่าตรงนี้น่าจะเหมาะกว่ามีสถานที่ที่มันดูโอ่โถงสบายตากว่านะฮะมีแหล่งน้ำให้พอกินพอใช้นะครับอุปโภคบริโภคนี่ อันนี้ก็ craft มาเล่นนะครับ craft มาเล่นเฉยๆนี่แหละไอเรือเนี่ยแล้วก็ตัวนี้นะครับในคลิปที่พี่จับแกะพี่ไปเจอตัวนี้หนึ่งตัวพี่ก็ฆ่าเขาพอฆ่าเขาเสร็จมันก็ปลดล็อกอานให้จำได้ป่ะที่เราไม่สามารถ craft อานได้อะแต่พี่ก็ไม่ได้ craft นะฆ่าเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ drop อานมาให้เลยเว้ยมันปลดล็อกด้วยแล้วก็ drop อานมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เอาไปเล่นกันเลยเอาล่ะมาเข้าเรื่องสำคัญนะครับว่าคุณไวเวิร์นพี่เป็นห่าอะไรตาย คือหลังจากนั้นพี่ก็ไปศึกษาข้อมูล mod ไง ว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว mod นี้มันต้องเล่นไปทางไหน เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สุดท้ายพี่ก็เข้าใจประมาณ คิดว่าเข้าใจประมาณ 80% อะ mod เนี้ยมันมีบอสให้ตบแบบเยอะมากอะ10-20 ตัวเลยนะครับ ก็เลยสุดท้าย มานี่มาทำตรงนี้เป็นแท่นตีบอสนะครับไม่ใช่แท่นดิเรียกว่าอะไรอะ ขังบอสอะ รู้นะครับว่าจะมีบอสกลุ่มที่มันเป็นกลุ่มสัตว์กินพืชอะซึ่งมันจะ drop มาเป็นตัวด้วงเว้ยเนี่ยจะ drop มาเป็นลูกบอลนี้เอามา summon เป็นตัวด้วงนะครับแล้วตัวด้วงนั้นอ่ะมันสามารถผลิตทรัพยากรให้เราได้เองเมื่อเราปล่อยให้เขาเดินเล่น เนี่ยบอสกลุ่มนี้นะครับผม พี่เห็นว่ามัน craft ง่ายไงเนี่ยมันใช้หินแค่ 1,000 นะครับ ใช้ไม้ อันนี้ใช้เหล็กใช่ไหมแล้วก็อันนี้ใช้เป็นโพลิเมอร์นะครับ ก็พี่เอาหินมาใส่เว้ยแล้วก็เสกบอสไอ ตัวตีหินมา เลือดประมาณ86 ล้านก็ให้คุณยีราฟนะครับตีก็ตีได้อยู่คุณยีราฟตีเองพี่ไม่ต้องไปขี่นะพี่ไม่กล้าไปเว้ยกดสั่งโจมตีก็สุดท้ายก็ตีได้อยู่เว้ยแต่ที่ไหนได้พอบอสตัวตีหินตายปุ๊บ บอสลิงเกิดเฉยเลยอ่ะลิงตัวสีฟ้าเลเวล 1,200 อ่ะเลือด300 กว่าล้านอ่ะพี่อุ้ยเอายังไงดีวะเนี่ย สุดท้ายก็ลองไปสู้ดูนะครับขี่ยีราฟสู้แล้วก็พยายามกดยาเพิ่มเลือดอ่ะมันได้เว้ยแต่ที่น่าโมโหอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม คือปกติยีราฟพี่แม่งตีเข้า11 ล้านอ่ะพี่ก็กล่าวว่าเฮ้ยมันก็ไม่กี่ทีนี่หว่าประมาณ40 ทีเว้ย แต่แม่ง nerf damage เราอ่ะเหลือแค่ล้านเดียวอ่ะพี่ต้องกดประมาณ300-400 ที <laughs> ตีโคตรนานแต่ก็พยายามตีจนชนะได้นะครับเพราะเรามียาเพิ่มเลือดอยู่แล้วใช่ปะ เดี๋ยวบอกอีกหน่อยหนึ่งนอกจากที่มัน nerf damage แล้วอ่ะมันยังแบบ nerf ความเร็วเราอ่ะเราไปไหนไม่ได้อ่ะเหมือนมันล็อกอ่ะทำให้เราวิ่งไม่ได้นะครับถอยหลังก็ช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยังแบบมีไอ้ไฟบรรลัยกันที่มันคอยเผาผลาญเราตลอดเวลาทำให้เลือดลดอ่ะ โหโคตรโหดอ่ะแต่สุดท้ายก็ชนะนะครับชนะมาแล้วก็ drop มาเป็นนู่นนี่นั่นอยู่หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น essence ตัวนี้ที่สำหรับไปตีบอสตัวถัดไปนะครับ หรือว่าจะเป็นเนี่ยแครอทนี่เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีชุดดีๆมาหนึ่งตัวนะฮะเป็นเสื้อมาดิคอเนาะแล้วก็เป็น แค่นี้ละมั้งไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอะแหละอ่ะนั่นแหละครับแล้วก็พอมันตายคิดว่าจบ แม่ง summon บอสไอ เทอราโนดอนน่ะ มาอีกนะเว้ยแล้วคราวนี้แบบ ตีเราเข้า1.4 ล้านอ่ะโอ้โหพี่แบบไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริงๆเราตีมันเข้าทีละล้านมันตีเราเข้าทีละ1.4 ล้านนะครับแล้วเลือดมา300 ล้านเลือดเราเท่าไหร่อ่ะประมาณ17 ล้านหรือเปล่าคุณยีรับพี่จำไม่ผิดนะฮะก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่ไหวไม่สู้ไม่สู้ เลย warp กลับบ้านนะครับพอ warp กลับบ้านเสร็จปุ๊บด้วยความที่มันใกล้บ้านไงโอ้โหพี่ก็ลืมคิดตรงนี้ไปพอกลับมาบ้านปุ๊บหันมาอีกทีแม่งบินตามมาได้ไงไม่รู้อ่ะแล้วคุณไวเวิร์นอ่ะแกอยู่ตรงนี้พอดีไง ก็เลยโดนตีตายนะครับพอมันตี wyvern ตายปุ๊บมันก็มาหาพี่มาตีพี่ตายปุ๊บ โชคดีพอพี่ตายแล้วมันก็หายไปเว้ยพอพี่เกิดมาอีกทีลูกทุกตัวอยู่ครบตอนที่ตายอ่ะใจคอไม่ดีเลยคิดว่าแบบโอ้โห กูตายยกบ้านแน่นอนเหมือนตอนที่เล่น Primal Fear จำได้ปะ ที่จะมีฉากหนึ่งที่ไอ้บอส จักรพรรดิอินโดมินัสเล็กอ่ะที่มันระเบิดข้างๆบ้านพี่แล้วลูกพี่ตายหมดอ่ะถ้าใครได้ดูนะฮะอย่างนั้นเลย คราวนี้ต้องตีบอสได้ไกลบ้านหน่อยละ <laughs> ตีใกล้บ้านไม่ดีแล้วล่ะ นั่นแหละฮะก็คือทำให้คุณ wyvern ตายตัวเดียวนะครับก็ถือว่ายังมีโชคดีในโชคร้ายอยู่นะครับก็ห้าวเองแหละ คือโทษใครไม่ได้เนาะ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูนี่กันดีกว่า ด้วยความที่พี่ได้นี่มาเว้ยลูกบอลเกงกิที่มันจะ summon <laughs> ไอตัวด้วงมานะครับ ที่พี่ไปหาข้อมูลมามันสามารถ craft ของได้เองนี่พี่ทำที่เลี้ยงไว้แล้วมันจะมี gerbil ของ mod เนี้ยก็สามารถจับมาแล้วก็ปล่อยเขาวิ่งเล่น แล้วเขาก็จะผลิตสีให้เรานะครับสีที่มาย้อมเสื้อผ้านั่นแหละ เอาล่ะลองมา summon ตัวนี้ดูนะครับนี่สีเหลือง มันจะเป็นลูกเราเลยนะที่พี่ไปหาข้อมูลมาลองดิปุ๊บเนี่ย ตัวนี้เลย นี่ มันกินเป็น kibble เหรอ Eternal kibble พี่มีอยู่นะ อันนี้ไงเอาใส่ไปดิปุ๊บ มันต้องปล่อยให้เขาเดินเล่นด้วยนี่ว่าลองดู Enable Wandering แบบนี้นะฮะ แล้วก็เปิดตัวเขาดูเนี่ยมันจะเริ่ม craft แล้วไม่รู้ว่า craft เป็นอะไรนะ โอ้เนี่ยเป็นทรัพยากรพวกนี้นะครับ นี่แหละน้องมันก็จะมีตัวอื่นอีกนะครับที่ drop เป็นเหล็กด้วยเป็นทุกอย่างอ่ะมันดีอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ สิ่งที่พี่จะทำนะครับก็คือตบบอสไอ้กลุ่มนี้ทั้งหมดที่มันจะ drop เป็นตัวด้วงพวกนี้นะฮะเอาละ เดี๋ยวพี่ขอเวลาเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะฮะใส่เสื้อผ้าหน้าผม ตัวที่จะตีได้ดูแล้วมัน โหดที่สุดตอนนี้นะครับก็จะเป็นคุณนั่นแหละคุณยีราฟนั่นแหละเดี๋ยวให้ดู damage นะครับ11 ล้านปะดูเลือดยังไม่นั่นเลยอะมาลูกมาลองดิ มาลองเนี่ย11 ล้าน 4นะครับ แต่แม่งโดน nerf เหลือล้านเดียว ที่พี่ไม่เอาไป2ตัวเพราะพี่กลัวว่าอีกตัวต้องตายแน่นอนน้องเพราะว่าถ้าไม่กดยาเพิ่มเลือดอ่ะมันตายนะฮะ มันอยู่ไม่ทันจบหรอก อันนี้9 ล้านนะครับ คุณแกะนี่ก็โหดแต่ว่าแค่2 ล้านไง เนี่ย2 ล้านนะครับ ถ้า2 ล้านแบบนี้ก็โดน nerf เหลือ200,000ป่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้เล่นครับผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยเนี่ย อัพเวลหน่อยดิมา อัพไปเลยลูกเลือดเดิมๆมาที่200,000โอเคขึ้นเยอะอยู่นี่หว่า มา2 ล้านก่อนโอเคครับ2 ล้าน ที่เหลือ damage ไปให้หมดเลยดูดิว่าจะตีเข้าเท่าไหร่นะครับตัวนี้ นี่ก็2.4 ล้านเหมือนกันว่ะ แต่ตัวนี้ตีแรงกว่าคุณแกะอยู่นะ โหดอยู่นะ ตี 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 ตี1 วินาทีได้4 ล้านนะครับ แต่คุณยีราฟจะตีช้านิดนึง แต่ถ้าคิดไปคิดมาแล้วบวกลบคูณหารก็ยังแรงกว่าทั้งหมดอยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปคุณยีราฟแล้วกัน เดี๋ยวพี่ขอเวลาแป๊บนึง เอาละครับผมพร้อมแล้ว ไปกัน เฮ้ย พี่ได้เสื้อมาตัวหนึ่ง นี่ เมื่อกี้ตบบอสได้เสื้อแบบไม่แตกมา1ตัว โคตรเท่ มันบอกว่ามันช่วยปกป้องเราทำให้ไม่มีค่าสลบนั่นเองนะฮะ นี่มันมีไอคอนแบบด้านขวาล่างเห็นปะ เริ่มได้ของดีมาแล้ว เดี๋ยวพี่ต้องไปหยิบอันนั้นมาก่อน หยิบไอตัวไอเนี่ยตัวคราฟบอสมาก่อนนะครับ เพราะว่าพี่อยากรู้ว่าตัวไหนมันใช้อะไร เอาล่ะ เดี๋ยววางมันตรงนี้ก่อนเลย ปึ๊บปึ๊บหาวางเท่ๆตรงนี้ก่อนเลยจะได้รู้นะครับว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง แต่อย่าเผลอไปคราฟในบ้านนะตาย <laughs> กลุ่มที่เราจะน่าจะตบได้นะฮะ น่าจะเป็นกลุ่ม ไหนวะ นี่กลุ่มนี้นะครับ ตัวนี้ใช้เหล็ก 1,000 นี่จะเป็นแองกิโลนะครับ เป็นบอสแองกิโล น่าจะ drop เป็นด้วงที่มันผลิตเหล็กให้ ตัวอันนี้ จะเป็นบอสบีเวอร์ บีเวอร์ก็น่าจะ drop เป็นไม้ปะ อันนี้หินก็เดาได้มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ อันนี้เป็นซีเมนต์ โพลิเมอร์ โพลิเมอร์นี่ใช้เป็นออร์แกนิกได้ปะวะ ไม่แน่ใจว่ะ ซีเมนต์นะครับ ซีเมนต์พี่ไม่มีเลยเหรอวะ ก็ต้องมีไหมเหรอวะ เอ้ยพี่ก็ย้ายของมาหมดนะ พี่บอกหน่อยว่าไอ้ตัวนี้นะครับจำได้ปะคลิปหนึ่งที่เราหาอานหมาไม่เจอเราจะต้อง craft เป็นตัวนี้นะฮะ มันจะเป็น Eternal DLC Workbench มันจะอยู่ในนี้นะครับ อานหมาน่ะ มันจะเป็นตัวที่รวบรวม DLC ทั้งหมดนะครับ ไว้ในตัวนี้นะฮะ ส่วนหลักๆก็จะใช้เป็นอันนี้เนาะ ซีเมนต์ ไปดูนี่พี่ไว้ในนู้นหรือเปล่าวะ อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ ไม่มีว่ะ มีหิน 2,000 นะมาเลยหิน เอ้ยหินเราตีไปแล้วลืมไป โพลิเมอร์มี300 โพลิเมอร์นี่หาจากไหนได้บ้างวะ ตัวอะไรมัน drop วะ ตัวไหนมัน drop โพลิเมอร์วะน้อง นึกไม่ออกวะนกเพนกวินเหรอ เอาเหล็กไปด้วยเลยดีกว่าไป อ๋อมันคนละช่อง อ๋อต้องช่องนี้ เอานี่ไงซีเมนต์ ไอ้บ้าเอ้ยไปดูช่องครับ นี่ไงซีเมนต์น้องได้แล้ว แล้วก็เหล็กนะครับ มันเยอะจังอะถึงตัวหนักปะเนี่ย เราขาดโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ไม้ด้วย ไม้น่าจะมี โอเค ไม้มี 4,000 นะมา ไม่รู้ว่าจะตบครบจบทุกตัวหรือเปล่านะครับ แต่จะพยายามให้มากที่สุดแล้วกัน ไม้ เหล็ก ซีเมนต์ แล้วก็โพลิเมอร์ โอเค เดี๋ยวโพลิเมอร์ไปตบกัน EP หน้าแล้วกันเนาะ แค่นี้พี่คิดว่ามันจะต้องมีบอสโหดๆสุ่มเกิดมาอีกแน่นอน ไปกับคุณม้าก่อน เพราะพี่ลืมทำประตูทางออกว่ะ เดี๋ยวนี้มันก็จะมืดแล้วด้วยดิ เอาล่ะไปแถวนี้แหละ แต่ไม่ให้ใกล้บ้านมากนะฮะ ข้างหน้านี้ใช่ป่าวะ น่าจะใช่นะ เอาละนะใช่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 น้องไป มีลานประลองให้ใช้ด้วยนี่ เอาดีเอาดี เฮ้ยใจคอไม่ค่อยดีเลยเว้ย เอาละตรงนี้แหละตรงนี้แหละมา เนี่ยแจ่มเลยเนี่ยทำประตูหน่อยหนึ่งนี่คือบอสออกไปได้เลยนะเนี่ย แต่บอสกลุ่มนี้เหมือนจะเป็นบอสใจดีอยู่นะ เอาละครับส่งเขากลับบ้านไปก่อนลูกไปกลับบ้านไป แฟรงกี้เฮาส์นะครับผม แล้วก็เรียกนั้นมาเลย อ๋อต้องรอก่อนต้องรอก่อน มาคุณยีราฟเลเวล134โอเคไปด้วยกันไป โหหนูเลือดลดไม่หยุดเลยอ่ะ ไป เหลือที่เติมเลือดอยู่23อันนะครับลืมคราฟมาว่ะ เอาละตรงนี้น่าจะเป็นแท่นเรียกบอส แจมมาลูกมา เฮ้ยจะตกไปข้างล่างไหมเนี่ย <laughs> เห็นรูแล้วแอบเสียววะเนี่ย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน เอาตัวแล้วก่อนดีน้องบอกพี่หน่อย เฮ้ยเอาเหล็กใส่ไปไม้ใส่ไป ซีเมนต์ใส่ไปเอาเหล็กก่อนนะ บอสแองกิโลเหรอ มาลูกมา ไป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 รอครับรอจังหวะนี้รอ ไปลูกไปเราเตรียมพร้อมได้อีก4เวลเหรอลูก damage ไปอีกครับผม เฮ้ยมาผิดตัวปะวะทำไมตัวมันแดงๆวะตัวม่วงไม่ใช่เหรอ ตอนคืนมาเรืองแสง เฮ้ยเสียงมันดังไปป่ะน้องเดี๋ยวแป๊บนะพี่รู้สึกว่าบางคลิปอะเสียงเดินมันดังเกินไปว่ะ ต้องลดเสียงเอฟเฟกต์ใช่ไหมอ่ะลดหน่อยนะ โอเคฮะมา ข้าจะล้างแค้น ล้างแค้นให้คุณไวเวิร์น เอ้ได้อยู่ได้อยู่วิ่งเร็วอยู่มา โอ้ใจคอไม่ดีเลือดมันต้อง80 8 90 ล้านแน่นอน จะดูดิโอ้ยมาแล้วน้องมาแล้วมาแล้ว เวล600นะครับ max level โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีเรานี่หว่าตีเข้าที่130,000ได้ดิมาเฮ้ยตีเข้า7 ล้านได้อยู่น้องได้อยู่ ทางนั้นไม่ยากทางนั้นไม่ยากไม่ยากครับทางนั้นไม่ยากครับมาดิฮะ มาดิฮะมาดิฮะปิดไอ้นี่ไปปิดไปปิดไปอยากดูอยากดู มาแคปหน้าจอหน่อยดิมา อ้าวตายแล้วเหรอคือไวแท้เฮ้ยแมงมุมมาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแล้วมันต้องมีตัวไหนมา เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นแมงมุมใจเย็น ขอส่องหน่อยขอส่องหน่อย แมงมุมเลือดเท่าไหร่วะ เฮ้ยมันตีใครวะน่ะ เฮ้ยมันตีใครวะ ทำไมมันขึ้น damage วะ ไม่มีลูกเราอยู่แถวนั้นไม่ใช่เหรอ แป๊บนึงนะมัน summon ใครมาได้ไหมเนี่ยโอ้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 ย อะไรวะเนี่ยยังไม่ทันเข้าใกล้เลย ขึ้นมาได้เหรอ ขึ้นมาได้ได้ไงอ่ะ อ๋อไม่ได้น้องไม่ได้ เลือด129 ล้านว่ะ เอาไหมอ่ะ ต่อให้เอานะพี่ว่าแม่งก็มีตัวอื่นมาอยู่ดีแหละลองดูลองดูลองดู ลองสู้ก่อนมา พันมาแจวเหรอชื่ออะไรวะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีไม่ได้ว่ะมันตีไม่ได้ว่ะเสร็จดิเสร็จดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยตัวนี้เราตีเข้า6.8 ล้านได้อยู่ว่ะ เอาได้อยู่ได้อยู่น้องสบายสบายทั้งเงี้ยสบายสบาย อ่ะปิดปลายแคปหน้าจอหน่อยนี่เอาดูความหล่อนี่ นี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไอ้น้อง เสร็จพี่เดี๋ยวไอ้น้องเสร็จพี่ไอ้น้องมาหุยมีลูกน้องมีลูกน้องมีลูกน้องด้วยเรียบร้อยไปดิครับเรียบร้อยไปดิครับ เรียบร้อยไปดิครับเป็นไงตายยังตายยัง เรียบร้อยแล้วฮะ ใครเกิดอีกวะเนี่ยอย่าบอกว่ามีใครเกิดอีกนะพอเหอะพอเหอะ พอเหอะ พอใช่ไหม อย่าดิครับคุณงู อย่าดิครับคุณงูอย่านะฮะ เอาล่ะว่าได้ว่าได้ว่าน้อง โอ้โหเจ๋งว่า น่าจะยังไม่ใช่โหมด hard หรือเปล่าเมื่อกี้พี่ไม่ได้ดู ที่ตอนที่คุณทาเปจารากับคุณบอสดิงเกิดอะไม่ใช่ทาเปจาราเทอราโนดอนอะที่พี่ตีแบบตีแล้วโดนตีตายคืนอะ อันนั้นไม่ขึ้นว่า hard mode ในวงเล็บท้ายชื่อด้วยนะ ได้อะไรมาบ้างอะ หูได้ชุดเท่ๆมาด้วยฮะโคตรดี ได้เสื้อซ้ำมาว่ะ ไม่เอาดิแต่ได้ถุงมือมาถุงมือก่อน unskin ก่อนโอเคเปลี่ยนถุงมือก่อนเปลี่ยนถุงมือ นี่ ตัวนี้ช่วยอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ก็ลบค่าตัวปออีกแล้วเหรอ เอฟเฟกต์มันซ้ำวะ เฮ้ยได้อะไรมาด้วยน้องนุ้ย summon regen เหรอคืออะไรอ่ะ will summon tame เรา tame ตัวนี้ได้เหรอมันคือตัวอะไรวะน้อง พี่ไม่แน่ใจเลยว่ะกินอะไรอ่ะเพราะว่าไอ้นั่นสีฟ้าพี่ไม่มีไง เดี๋ยวไว้ EP หน้าแล้วกันนะ element ก็ได้มาด้วยว่ะโอ้เจ๋งว่ะ เอาล่ะตัวถัดมาเลยดีกว่าน้องมา ไหวไหมลูกเลือดลดนี่ว่ะเติมยาให้หน่อยฮะ เอาล่ะตัวถัดมา อุ้ยได้ว่ะได้ว่ะน้องได้ว่ะ งั้นตัวถัดมาเป็นเหล็กตีไปแล้วเป็นซีเมนต์บ้างดิ ซีเมนต์เป็นใครวะกบเหรออ่ะกบก็กบมา กบเราไปรอข้างบนได้ปะวะ ปึ๊บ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 ไปรอข้างบนได้ไหม รอข้างบนก่อน <laughs> เดี๋ยวเพื่อมันโหด เดี๋ยวเพื่อมันตีเราสลบทำไงอะเอาเราอยู่นี้แหละอยู่นี้แหละ มา พี่ปรับโหดไปไหมครับถ้าพี่ปรับ damage โหดไปบอกพี่ได้นะฮะ พี่จะไปปรับลงให้เดี๋ยวจะหาว่าพี่ขี้โกงไงแต่บอสเป็นโกงพี่ก่อนปะ มา nerf damage พี่ปะ ตัวนี้83ล้านนะครับ83ล้านโอเคมันเป็นใจดีนี่หว่า ใจดีเหรอครับบอสใจดีเหรอครับ ลองตีดิ หัวอู้7ล้านได้อยู่มาทางนั้นอะมาเอาไม่ตีคืนด้วยเหรอ เฮ้ยจะตีคืนอยู่ว่ะตีคืนอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหลับจะหลับข้าสลบขึ้นข้าสลบขึ้นเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วอุ้ยข้าสลบขึ้นหนีแล้วหนีแล้ว อุ้ยหลับแล้ว ลูกพี่หลับว่ะ แล้วใครมาวะ ใครวะน่ะ แมมมอสว่ะน้อง บอสแมมมอสมาเดี๋ยวลูกพี่หลับอยู่เอางานงอกแล้ว มีตัวอะไรทำให้ตื่นไหมเนี่ย นี่ไงน้องตอปอมีอยู่โชคดีมากเลยโอเคครับผมรีมูฟตอปอไปแล้ว บอสแมมมอสว่ะ โอ้โหเลือด209 ล้านว่ะ โอ้โหแล้วแบบเนี่ยดูดิพลังไฟมันแสบตามากน้อง แล้วมันจะตีเราได้ไหมอะ เอาละขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอองี้ดิมา หันตรงลูกหันตรงหันตรง เหยียบหัวแม่งเลยมา เอาสิครับเอาสิครับผมเอาสิครับผม โอ้ยปิ้ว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันตีเราไม่ได้มันตีเราไม่ได้ด้วยมาดิเวล1,200มาดิ อันนี้ยังไม่ใช่ hard mode นี่หว่ามันไม่ขึ้นว่า hard mode ท้ายชื่อนะครับ มามา มา มาเดี๋ยวน้องตีผมไม่ได้หรอตีผมไม่ได้อะดิมา ปิดจอไปดิมา กูไม่เห็นหน้าบอสเลยเนี่ยไม่เห็นหน้าบอสเลยเนี่ย มา มา เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเรียบร้อยเฮ้ยใครวะไททันก๊อตไอชิปพายไททันก๊อตมาแล้วกูนี่แล้วไม่เอาไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไททันก๊อตไม่ไหว อุ้ยอุ้ยอุ้ยไททันก๊อตไททันก๊อตอุ้ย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  หนีก็ลูกหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้โหระเบิดตุ่มตาม สุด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  หนีก็ลูกหนีก่อนมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ โอเคหวังว่ามันจะข้ามมาไม่ได้นะ อุ้ยมันจะสุ่มอะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยตกใจนึกว่ามันขึ้นว่าเทมได้ เพราะเมื่อกี้พี่เห็นอีแรงไง ท่านก๊อตเหรอ เอายังไงดีวะ ลองยิงแม่งเลยมันไส้ ยิงแม่งก่อน โดนไหมโดนด้วยว่ะโดนด้วยว่ะเออโดนด้วยว่ะเอามาดิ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  มาดิมาดิข้ามมาไม่ได้อะดิข้ามมาไม่ได้อะดิ โอ้ยแรงว่ะถึงว่ะ โอ้3 ล้านโอ้มันตีเท่า3 ล้านเลยเหรอ เราจะไปตีไงถึงวะเนี่ย ตีได้ไหม ตีผ่านกำแพงก็ไม่ได้ว่ะ มันตี3 ล้านเดี๋ยวดูก่อนว่าเราตีมันเข้าเท่าไหร่นะครับพี่คิดว่าไม่น่าจะเกินล้านหรอกพี่ว่า เพราะว่าไททันมันมีพลังป้องกันสูงมากนะฮะ พี่ลองเติมเลือดให้เต็มก่อนดีกว่าแล้ววิ่งเข้าไปตีมัน มาลองดู กระทืบห่างก็ไม่โดนอีกกูเอ้า เออได้อยู่ได้อยู่700,000เหรอ อุ้ยตีเข้า700,000นี่ตีกี่วันนะถามจริง โอ้โห10 ทีก็7 ล้านเอาลองดูครับผม เอาเฮ้ยมันขยับตัวมันขยับตัวป่ะ ขยับตัวแล้วอะโอ้เซ็งเลยว่ะ นึกไม่ได้ตีฟรีนะยาวๆสิ เฮ้ยเอาไงดีวะ ต้องหาอ้อมหาอ้อมไปหามันคือตายแน่ครับผมเละคาตีนแน่ คือดูแล้วต้องมีตัวที่มันตีเข้าสัก 30-40 ล้านนะพี่ว่าถึงจะชนะได้อะ มานี่ดิมาเก่งจริงมา ติดบั๊กนี่มาเร็วท่านติดบั๊กเร็วติดบั๊กเร็ว มานี่มาหนีก็ลุกหนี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  โอ้โหติดบั๊กแล้วเอ้ยติดสถานะแล้วอะ ตามมาแล้วว่ามันตามมาแล้วว่า ตามมาแล้วว่า อู้พลังน่ากลัวพลังน่ากลัวแต่ไม่โดนครับไม่โดนครับขอโทษครับ มันน่าจะ stamina หมดหรือเปล่า stamina มันมาเป็นพักหรือเปล่า ฮะ เอาละ stamina หมดหรือเปล่ามาดิมาตัวขาวแบบเนี้ยเฮ้ยตัวแดงอีกแล้ว ตัวแดงอีกแล้ว เอาละเอาละมันหนีว่ามันหนีว่ามันกลัวว่ะ มันกลัวว่ะ มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ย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 600,000 600,000ได้อยู่ กดยาเพื่อนก่อนได้อยู่ได้อยู่น้องได้อยู่ได้อยู่ พอไหวพอไหว อุ้ยแรงว่ะแรงว่ะ แรงว่ะ3 ล้านก็มีว่ะ พี่ว่าไม่ไหวหรอกมั้ง โอ้โห ยาเพิ่มเลือดเหลือแค่17นะ ไหวปะวะอุ้ยพลังหลุมดำอีกแล้ว3 ล้านมาอีกแล้ว ผู้น้องไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ ต้องตีทั้งวันนะดูแล้วอะได้ก้าวไปเถอะหนีเถอะหนีเถอะ ไม่ไหวจริงน้องไม่ไหว กลับบ้านเถอะกลับบ้าน โอ้ย หวังว่าจะไม่ตามมาที่บ้านนะเว้ย โอเคครับเพิ่มเลือดให้ลูกก่อน ก็โหดไป อุ้ยมันมีอะไรด้วยวะ เหมือนจะมีพายุมานะครับได้ยินเสียง โอ้ย ทำไมมันมืดจังวะ พี่เอาแกมมาขึ้นอีกหน่อยแล้วกันเนาะ มันมืดเกินไปนะครับ4แล้วกันเนาะ เหมือนจะมีพายุมานะครับตอนนี้ อ่ะประมาณนี้คงจะเห็นอยู่เนาะ เอาละครับลองมา summon ดูก่อนอื่นไปดูตัวนี้ก่อนดีกว่า นาย อ๋อจะประมาณนี้ใช่ไหม อ๋อ kibble มันหมดนี่เอง เพราะว่า kibble หมดเอาไปไหนแล้ววะน่ะ kibble หมดมันก็เลยเลิกผลิตนะครับแต่ตัวนี้กินยากอยู่นะ กิน kibble แต่ก็ให้ของเยอะอยู่เหมือนกัน แบบนี้แหละไม่ต้องฟาร์มเลยฮะ เอาละอีก2ตัวมาดูดิ เลข5พวกก็ให้นี่ <laughs> เอาอันนี้มีอันเดียวว่ะกิน kibble เหมือนกันเหรอ โหครับ kibble ตายเลยกู นายกินอะไรวะกิน kibble เยอะจังอะ Kibble มัน craft ยากปะวะเดี๋ยวไปดูเอาละ เปิด enable แล้ว ตัวนี้ให้เป็นอะไรวะ อ๋อให้เป็นผักผลไม้อ๋อก็ใช้ได้ใช้ได้อยู่ทางนั้นอ่ะ อีกตัวหนึ่งมาลองดูนะครับเลข6ปื๊บเขาให้มา ของนายกินเป็นอะไรวะหลายอันหลายอันแสดงว่า craft หลายอย่าง ใส่ kibble ไปแล้วก็เปิดให้เดินเล่น เอาละฮะมา นายจะ craft เป็นอะไรให้เรา นายจะ craft เป็นอะไรให้เรา โอ้ได้เหล็กนะครับเหล็กยังไม่เผา15เหล็กเผาแล้ว5และ crystal obsidian โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เหลืออีกกี่ตัววะเหลือไม้กับโพลิเมอร์ที่ยังไม่ได้ตีนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราไปตีกันพร้อมกับจับสัตว์ตัวอื่นด้วยนะฮะ สลับกันตีบอสทีนึงจับสัตว์ทีนึงต้องไปหาจับ golem ที่ชื่อว่า Bacon Overlord แล้วฮะเพราะว่าน้องบอกว่ามันโหดใช่ไหม มาดูนะครับว่าตัวไหนมันจะแทนยีราฟได้บ้าง โอเคครับทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะภาพจะไม่แหลกภาพจะไม่แตกนะครับทางพี่พีเองก็พยายามอย่างมากที่จะพัฒนาคุณภาพของคลิปนะฮะให้มันดีที่สุดเพื่อทุกคนนะครับถ้าชอบถ้าใช่ก็กดไลค์ให้ลุงพีด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับผมขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับแน่ แผนกล้องรอบตัว